ครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะรายงานผลการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์เอเชีย หรือรายการ Asian Championship 2025 ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ 500,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 17 ล้านบาท แข่งขันที่เมืองหนิงโบประเทศจีน ระหว่างวันที่ 8 ถึง 13 เมษายน 2568 รอบแรก วันแรก มีนักแบดมินตันไทยลงทำการแข่งขัน 3 รายการในประเภทคู่ผสม คู่แรก โอโม่ ภัคพล ธีระรัศกุล จับคู่กับจำแจม ผไทมาศเหมือนวง คู่มือวางอันดับที่ 20 ของโลก แพ้ให้กับเกียงเจิ้งปัง จับคู่กับเว่ยหยาซิน คู่มือวางอันดับที่ 1 ของโลกจากจีน 0-2 เกม ด้วยสกอร์ 9-21 และ 9-21 คู่ที่ 2 ไตเติ้ล รุธนภักดิ์ อูบทอง จับคู่กับเจน เชอนิชา สุดใจประภารัตน์ คู่มือวางอันดับที่ 16 ของโลก แพ้ให้กับตังชุนมาน จับคู่กับซื่อหญิงสวด คู่มือวางอันดับที่ 6 ของโลกจากฮ่องกง 0-2 เกม ด้วยสกอร์ 9-21 15-21 คู่ที่ 3 บาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์ จับคู่กับเฟรม สุพิศรา เพรียวสามพราน คู่มือวางอันดับที่ 13 ของโลก ชนะ จูเลียส วินดาบิลเล่ จับคู่กับไอล่าแมนิโคอัลโบ คู่มือวางอันดับที่ 149 ของโลกจากฟิลิปปินส์ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-13 21-7 พรุ่งนี้ยังมีการแข่งขันกันในรอบแรก ติดตามชมและเชียร์นักแบดมินตันไทยได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ